สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาเจอกับล้อตระกูล Hyundai เอช วัน นะครับ กระแสดีมากนะฮะ
ครับ
จะบอกเลยนะครับ ตากล้องหรือช่างกล้องของเราเนี่ยใจร้ายกับท่านผู้ชมนะครับ จะเอาทางฝั่งซ้ายมือก่อนนะฮะนี่เราประชุมกันก่อนนะฮะโอ้โหไม่งั้นลูกค้านี่ตายเปิดมาปุ๊บปิดคลิปเลยนะฮะอ่ะ Hyundai เอช วัน ตัวนี้เป็นตัวพิเศษขอบ สิบเจ็ด ก่อน
ครับ
นะฮะไม่เอาทางซ้ายไม่ได้นะฮะเอาทางซ้ายไว้หลังคลิปครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด สามารถใส่กับ Hyundai เอช วัน ได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นขอบเดิมจะเป็น สิบหก สิบเจ็ด ได้หมดนะครับนะฮะสีดำปัดเงาสวยงามต่อไปก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด ของ Staria ซึ่งก็ใส่ เอช วัน ได้ Staria ได้เพราะว่า เอช วัน กับ Staria นั้นเป็นพี่น้องกันนะครับผมนะฮะต่อไปเลย
ครับ
ตัวนั้นจะเป็นขอบ สิบแปด เป็นชุดแต่ง Hyundai แท้
ครับ
คือร้านเราเดี๋ยวจะเน้นจะเน้นล้อแท้แหมช่างกล้องเราไม่ไม่เบนทางนู้นเลยนะครับนะฮะเราจะเน้นล้อแท้นะครับไอตัวที่ท่านอยากดูเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวมันก็ไปถึงครับ อันนี้จะเป็นล้อแท้คือเราจะเน้นเป็นชุด คือถ้าไม่ล้อแท้ก็ต้องเป็นชุดแต่งแท้
ครับ
นะฮะต้องคือมันต้องมีความเป็นแท้อยู่ เราจะไม่ขายพวกล้อปลอมงานปลอมเป็นหลักนะครับอ่ะต่อไปออกไปฝั่งนี้นะฮะโอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Hyundai เอช วัน ขอบ สิบหก ครับผมนะฮะตัวนี้ก็สวยและได้รับความนิยม
ครับ
ราคาไม่สูงมากเกินไป นี่ผมใบ้ให้นะฮะสวยแล้วก็ราคาไม่แพงตัวนี้แหละนะครับ
ครับ
ต่อไปเลยครับอ่าตัวนี้ก็จะมีราคามาหน่อย เพราะว่าจะเป็นตัวที่สวยที่สุดของขอบ สิบหก
ครับ
นะจะเป็นชุดตัว minor change ตัวสุดท้ายเลยเขา minor change กันหลายรอบนะครับ ต่อไปเลยนะฮะ ก็จะเป็น Hyundai เอช วัน ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด เป็นเป็นตัวพิเศษแล้ว
ครับ
พวก Grand Starex นะครับผมนะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายครับพี่นะฮะนะไอตัวนี้แน่นอนนะผม กระแสมาแรงมาก เดี๋ยวยังไงมาเจอกัน Grand Starex นะครับ
ครับ
แล้วก็มาฝั่งนี้บ้าง โอเคสำหรับตัวนี้ก็ต้องคุยบ้างครับ ถึงแม้มันจะไม่สวยแต่ราคา สี่ ล้อพร้อมยางอยู่แค่หลักพัน
ครับ
นะครับ ล้อเปล่าอยู่แค่ไม่กี่พัน เอาไปใส่เล่นๆได้นะครับ ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็สำหรับคมงบไม่เยอะนะครับ ก็มาดูได้ลาย หก ก้านคู่ก็มีความสวยงาม แล้วก็ราคาถูกมากครับ พวกนี้หลักพันทั้งนั้นเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลาย อันนี้ก็จะเป็นลาย วี ไอ พี ของเขานะฮะ
ครับ
ก็สวยดีนะครับ ราคาก็ค่อยเพิ่มขึ้นลดหลั่นตามขั้นมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว วี ไอ พี เหมือนกันนะครับนะฮะ ลายก็มีหลายรูปแบบนะครับผม สรุปว่าล้อ Hyundai เอช วัน ของเรามีหลายรุ่น มีเกือบทุกรุ่น สนใจรุ่นไหนโทรมาสอบถามหรือเข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งให้ ต่างจังหวัดจัดส่งให้นะครับผม เบอร์ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ